ลูกขา เด็กหญิงการพิชา ลูกฟังคำถามจากคุณครูดีๆนะคะ
งานวันนี้หนูประทับใจอะไรมากที่สุด เพราะอะไร อีกครั้งนะคะ งานวันนี้หนูประทับใจอะไรมากที่สุด เพราะอะไร
เพราะความถาม
คำถามใช่ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย หนูชอบอะไร หนูชอบอะไรในงานนี้ หนูชอบอะไรเอ่ย ชอบอะไรคะ หนูชอบอะไรในงานนี้บ้าง หนูมานี่หนูชอบอะไรที่สุดเลย ดูสิคะ ดูข้างหน้า เอ๊ะ มีอะไรชอบอะไรบ้างเอ่ย
ชอบอะไรคะ ดูสิลูกชอบอะไร ชอบอะไรคะ ชอบอะไร หนูชอบอะไรคะวันนี้
ชอบให้หนูแต่งตัวสวย
แล้ววันนี้หนูคิดว่าหนูสวยไหมคะ หนูสวยไหม
สวย
ตอบดีจังเลย
ท่านคณะกรรมการพอใจในคำถามคำตอบไหมคะ พอใจนะคะ เอาละค่ะ
คนต่อไป
หมายเลข 4ค่ะ หมายเลข4อ้าว